รายการอยากรู้
ถามกู
GURUTAIYA ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับแพลวและเอวานะจ๊ะวันนี้นะคะมี
มากับก่อนสี่รายการอะไร
อยากรู้ถามกู
GURUTAIYA ค่ะนะ
จ้า
วันนี้เรามาเสนอตัวนี้ใช่ไหมพี่แพรวเป็นตัว
ใช่ค่ะเป็น ตัว YOKOHAMA นะคะ PARADA SpecX นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะ
ย้ำว่าเป็นตัว YOKOHAMA PARADA SpecX นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาแจ้งเรื่องคุณสมบัติก่อนที่จะแจ้งราคาพิเศษบอกเลยว่าราคาพิเศษอยู่หลังไลฟ์แน่นอนนะคะคุณลูกค้าพี่แพรบอกคุณสมบัติเข้าไปค่ะว่าตัวนี้มันมีจุดเด่นยังไงบ้างจ้า
ใช่ค่ะ สำหรับคุณสมบัติตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าดอกยางของเขาดูเลยนะจ๊ะว่าออกแบบไปในทิศทางเดียวกันนะคะ ลายดอกยางที่โฉบเฉี่ยวนะจ๊ะ ทำให้มีสมรรถนะในการขับขี่นะคะ ดีนะคะ ตัวนี้นะจ๊ะบอกและอีกอย่างหนึ่งคือ
เขามีคลื่น2คลื่น
ใช่ด้วยลักษณะของดอกยางเนี้ยทำให้การขับขี่นุ่มไร้กังวลแถมร่องดอกยางเขานะคะร่องรีดน้ำนี้นะคะ ลึกนะจ๊ะรีดน้ำได้ดีขับในถนนเปียกนะคะ บอกเลยว่าเอาอยู่แน่นอนนะจ๊ะตัวนี้
ก็คือว่าไม่มีสะบัดแน่นอน
ใช่ค่ะ
หนึบไม่ว่าจะถนนเปียกฝนตกหรือถนนแห้งยิ่งแห้งก็ยิ่งหนึบยิ่งเปียกก็ยิ่งหนึบทำไมมันหนึบหมดเลยอะ
ใช่เพราะว่าเราต้องแจ้งก่อนว่ายางโยโกะมันเป็นยางของที่เขาใช้กันในสนามแข่งตัวนี้ยางจะค่อนข้างที่จะ
ใช่
ถึกทน
มีประสิทธิภาพสูง
ใช่ประมาณนั้นค่ะ
ถึกสวยถึกแล้วก็อดทนนะคะถ้าใครเนี่ยเหมาะกับเขาเลยอะสวยถึกอดทน
บอกเลยว่าถ้าใส่กับรถแบบรถกระบะลายซิ่งหรือว่าจะเป็นรถที่แบบเขาเรียกรถอะไรพวกเบนซ์พวกอะไรนี้สวยงาม
ใช่ SUV ขนาดใหญ่นะคะหรือว่าเป็นรถ
ใช่
โซนยุโรปนะเพราะว่าเขาก็รับน้ำหนักได้ดีเยี่ยมนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะคุณสมบัติของเขาแล้วเขาก็มีคลื่นตรงนี้นะคะ2คลื่นที่อ่ะเดี๋ยวชี้นี่ตรงคลื่นนี้ไปในทิศทางเดียวกันเพื่อ
ใช่ค่ะ ไปในทิศทางเดียวกัน
เป็นอะไรนะคะคุณพี่แพรว
ค่ะ
คลื่น2คลื่นนี้เพื่อ
ขึ้นขึ้นตัวนี้ใช่ไหมที่ว่าเป็นทิศทางเดียวกัน
ใช่
ช่วยแบบว่าขับในถนนยึดเกาะถนนอะพูดง่ายๆใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
มันจะทำการเกาะถนนได้ดีขึ้น นะคะยึดได้ดีขึ้นนะคะตัวนี้นะคะเขาพัฒนามาแล้วก็ลายสวยจริงๆจะบอกเลยว่ามันสวยมากแค่เห็นทีเดียวก็สะดุดคุณลูกค้าแค่ใส่แค่ยางอ่ะยังสะดุดตาแล้วถ้าจัดคู่ยางกับแม็กอ่ะแม็กพร้อมยางยิ่งสะดุดขนาดไหนใช่ไหมต้องเหลียวหลังมองเลยอ่ะแล้วสงกรานต์นี้ด้วยนะคะยังไงก็ต้องจัดแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ต้องเหลียวเลยแหละบอกเลยใช่ค่ะ แล้วก็ซิปให้ฟังว่ายางตัวนี้ใส่กับแม็กตัวไหนสวยดีวันสวย
กระซิบเหรอคะอันนี้กระซิบกระซิบค่ะ
ใช่ค่ะ ใส่กับ D1 นะสวยนะคะตัวนี้นะคะเพราะว่าส่วนลูกค้าที่เข้ามาจัดกับ D1 มีเนาะตัวนี้
ใช่
ใช่สวยงามมากเลยจ้ะ
ตัวนี้จัดคู่กับ D1 นะคะสวยคือนี่แอบกระซิบแล้วใช่ไหมไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่แอบกระซิบใช่ค่ะแอบกระซิบ เรามาแจ้งราคากันดีกว่า
เดี๋ยวไปราคาแบบว่าพิเศษสุดเลยนะคะราคานี้นะคะบอกเลยว่าถูกมากเวอร์นะคะราคาคือ ถูกจริงๆนะคะ ราคาแรกนะคะอยู่ที่ไซส์ 225 657 นะคะ อยู่ที่เส้นละนะคะ จากปกติหน้าร้าน 5,900 บาท วันนี้เราไม่ขายค่ะ จากในไลฟ์สดเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าจัดไปจากเหลือนะคะ
6,900
ราคาเส้นละ 5,600 บาทนะคะไซส์ถัดไปค่ะ 235 558 นะจ๊ะ 235 558 ราคาอยู่ที่เส้นละ 7,200 บาทนะคะ และไซส์ 235 60 18 ราคาอยู่ที่เส้นละ 7,350 บาทนะคะ ไซส์ 235 559 ราคาอยู่ที่เส้นละ 7,700 บาทค่ะคุณลูกค้า และไซส์ถัดไปค่ะพี่แพรวขอหน่อย
ไซส์ไหนคะ
2454 520 ค่ะอยู่ที่เส้นละเท่าไหร่คะ
อยู่ที่เส้นละ 6,400 บาทจ้ะ
255 45 20อ่ะพี่แพรว
อยู่ที่ 7,350 บาทค่ะ
และไซส์ถัดไปนะคะ 265 50 20 นะคะ อยู่ที่เส้นละ 6,450 บาทค่ะ ไซส์ถัดไปนะจ๊ะ 275 45 20 เส้นละนะคะ 7,700 บาท
7,700 บาท
7,700 บาทนะคะไซส์ถัดไปค่ะพี่แพรว
275 55 20 นะคะ อยู่ที่ราคาเดียวกันจ้ะ 7,700 บาทเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับไซส์ต่อไป 265 40 ขอบ 22 นะคะ ย้ำก่อนนะคะว่าขอบ 22 อยู่ที่เส้นละ 8,300 บาทนะจ๊ะ 285 35 22 นะคะ อยู่ที่เส้นละ 8,700 บาทจ้ะ 285 45 22 อยู่ที่เส้นละ 8,450 บาท
ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ เพราะว่าราคาคือหน้าร้านเนี่ยไม่ได้ราคานี้นะ
บอกเลยว่าราคานี้คือราคาพร้อมติดตั้งนะคะและพร้อมบริการหลังการขายนะคะ ที่เราดูแลพี่ๆตลอดอายุการใช้งานไปเลยนะจ๊ะ นอกจากนี้ร้านเรายังมีบริการจัดส่งต่างจังหวัดนะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ที่ใกล้ๆอำเภอเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะจัดส่งให้ฟรีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มนะคะ จัดยางกับร้านเรานะจ๊ะวันนี้
ใช่ คือจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านท่านเลยนะคะนะทุกจังหวัดนะคะเน้นย้ำนะคะว่าจัดส่งฟรีทุกจังหวัดนะคะ เราบริการเต็มที่แล้วเราก็แถมประกันโครงสร้างไปด้วยนะคะ1 ปีหรือ 40,000 โลนะคะคุณลูกค้า ถ้ามีปัญหาก็ทักมาได้เลยโทรมาได้เลยนะจ๊ะสำหรับใครที่เข้ามาติดตั้งหน้าร้านล่ะคะพี่แพรว
เข้ามาติดตั้งหน้าร้านก็จะมีบริการหลังการขายค่ะ อย่างที่แจ้งไปมีสลับยางฟรีทุกหมื่นโล ขับครบ 10,000 โลเข้ามาสลับยางได้เลย หรือเติมลมไนโตรเจนปะยางก็ฟรีตลอดอายุการใช้งานเช่นเดียวกันจ้ะ
คือว่าทุกอย่างฟรีหมดเลยบริการหลังการขายของเราคือจัดให้เต็มๆเลยนะคะ คือเสียราคานี้ราคาเดียวเนาะดูแลกันยาวๆตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ
จนกว่ายางพี่จะมาเปลี่ยนใหม่อีกรอบนึงนะคะ เราดูแลกันไปเลย
ใช่ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาแจ้งคุณสมบัติแล้วก็ราคาให้แล้วนะคะ ถ้าราคายังไม่โดนใจนะคะ สโลแกนของร้านเราค่ะ คุณลูกค้าเจอ
เจอที่ไหนถูกกว่านะคะ แคปจอมาจ้ะเราพร้อมสู้ทุกราคานะคะหรือราคาที่ให้ไปยังไม่ถูกใจนะคะ
ค่ะ
ยกหูโทรหาพวกเราได้นะคะ เราคุยกันได้นะคะ ราคาค่ะ
ค่ะจะสู้จนกว่าคุณพี่จะพอใจเนาะไม่พอใจเราก็จะทำจนกว่าพี่จะพอใจแน่นอนนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ